สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับมีข่าวดีมาบอกนะครับผม เตรียมนะครับ เตรียมเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนบัตรคนจนนะครับผม บัตรคนจนนี้นะครับเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่คอยจะ ให้เงินนะครับที่ให้เงินช่วยเหลือเยียวยานะครับ เป็นบัตรสวัสดิการที่ให้เรารูดซื้อของนะครับ โดยผ่านร้านค้าสวัสดิการ ร้านธงฟ้านะครับผม ใครที่เคยลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ก็ใช้สิทธิ์ตามเดิมนะครับ ส่วนวันนี้จะมาพูดถึงคนที่ไม่เคยลงทะเบียนเลยนะครับผม คนที่ไม่เคยจะลงทะเบียนบัตรคนจนเลยนะครับ ไม่เคยมีเลยนะครับ วิธีการนะครับก็คือว่ากระทรวงการคลังนะครับ ตอนนี้นะครับเขากำลังเตรียมที่จะเสนอรัฐบาลนะครับ เพื่อที่จะเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะครับ หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละครับผม เปิดรอบใหม่ล่าสุดนะครับผม ภายหลังจากสถานการณ์ไวรัสโควิด-19 เริ่มคลี่คลายนะครับ ก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ ซึ่งนะครับวันที่ 1 สิงหาที่ผ่านมานะครับ กรมบัญชีกลางนะครับ ก็ได้โอนเงินค่าสินค้าเข้าในบัตรคนจนนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับผู้ที่ถือบัตรจำนวน 200 บาทนะครับ ได้คนละ 200 บาทนะครับ ต่อคนนะครับ 1 บัตร 200 บาทนะครับ สำหรับผู้ที่มีบัตรคนจนนะครับ หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเป็นโครงการที่รัฐบาลช่วยเหลือบุคคลนะครับ ที่มีรายได้น้อยนะครับ ในทุกเดือนนะครับ กรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 200 บาทนะครับผม ทีนี้ใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับ รอนะครับ รอรัฐบาลเตรียมที่จะเปิด ให้ลงทะเบียนรอบใหม่นะครับ เร็วๆนี้นะครับ ถ้าได้เรื่องยังไงผมจะรีบนำมาเสนอให้กับทุกคนได้รับฟังเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ